ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มื้อนี้สินำพาทุกท่านเข้าไปพบพ้อกันกับ ภูมิหลวงปู่ครับพี่น้องอยู่ที่ป่าช้าครับ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นให้โชคตัวเลขหมานเลยพี่น้องตัวเลขดีหมานหมานพี่น้องงวดก่อนเพิ่นจะให้ ศูนย์เจ็ด แต่ว่า หาก มีผู้ถืออยู่พี่น้อง เอส เอฟ ซี ท่านหลายหลายหลายถือหลายหลายคนอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ ได้นิมนต์พระอาจารย์เพิ่นมาครับพี่น้อง เพิ่นสิสร้างพระมหาจักรพรรดิ อยู่ทางวัดเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นสิสร้างมหาจักรพรรดิ ก็เลย มาขอภูมิตัวเลขภูมิที่ไปฝากต้อน เอฟ ซี ฝากต้อนพี่น้อง F เจ้าบ้าน พี่เพิ่น พอออกไม่ออกเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นสิสร้างพระมหาจักรพรรดิเพิ่นก็เลยมาขอตัวเลข จากทั้งภูมิที่เพิ่น ที่เพิ่นให้เอาแม่นๆพี่น้องว่างวดงวดนี้แม่นๆเลยล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตัวเลขของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ก็น่าลุ้นน่าติดตามครับตัวเลขของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มืดๆค่ำๆกับมิยุทธการปราสาทพี่น้องขอกำลังใจน้อยคนละหนึ่งดวงในเด้อพี่น้องเด้อกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ออกไปหลายๆ กำลังเดินทางครับพี่น้อง เขาป่าเขาดงไปเสร็จแล้วครับพี่น้องหาตัวเลขที่เด็ดฝ่ายตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาด คลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆครับพี่น้องมื้อนี้ช็อตเด็ดอีหลีครับพี่น้อง เอาง่ายๆว่าหลวงปู่แก้วคำตา เพิ่นจะสร้างพระมหาจักรพรรดิพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพิ่นก็เลยมาขอตัวเลขจากภูมิที่หม่องนี้ ที่เขาลือเขาที่เขาลือเขาซาว่าให้เลขแม่น ให้ตัวเลขนี่บ่ค่อยพลาดก็เลยเพิ่นก็เลย มา ขอทั้ง ญาติโยมเพิ่นนิมนต์มาพอดีพี่น้องแอดก็เลยติดต่อตามหอยซอยต่อตามเพิ่นมา หลายๆช่องมาน้ำกันครับพี่น้อง เพื่อจะมาเอาตัวเลขไปฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขของเพิ่นสิเป็นจังได เฮาเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไป เบิ่งไปแย่งน้ำกันฟังน้ำกันครับตัวเลข แต่ว่า เพิ่นบ่ให้ถ่ายทำ ทั้งหน้าตาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเป็นพระภิกษุสงฆ์ เพิ่นสิสร้างพระมหาจักรพรรดิ เพิ่นบ่ให้ถ่ายพี่น้องเพิ่นปิดกฎของทางสงฆ์เพิ่นแต่ว่าตัวเลขของเพิ่นงวดนี้สิเป็นจังไดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ไปไว้พิจารณาเป็นแนวทางอีกทางเลือกทางหนึ่งครับพี่น้อง ทั้งช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เขาป่าเขาดงไปแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาป่าเขาดงค่ำมืดตื่นตาเข้ามาแล้วพี่น้องเริ่มบรรยากาศว่างเว้งเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เอาง่ายๆว่าพี่น้องมื้อนี้ พระอาจารย์ หลวงปู่แก้วคำตา เพิ่นสิสร้างพระมหาจักรพรรดิพี่น้อง แต่ว่าก็น่าสนใจคือว่าเพิ่นตั้งจิตตั้งใจสิสร้างอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดนี้เพิ่นเลยมาขอตัวเลข จากผู้หม่องนี้ ที่เพิ่นว่าให้เลขแม่นๆซากันตึงๆพี่น้อง ว่าให้เลขแม่นให้เลขดัง เขามานี่หลายงวด เพิ่นก็เลยมาขอ ตัวเลขเพื่อจะไปให้ญาติโยม เอาไว้ มาซอยงานเพิ่นสร้างมหาจักรพรรดินะพี่น้องเป็นปัจจัยว่าง่ายๆซะเถอะ ปัจจัยไทยทานเพิ่นยังขาดหลายอย่างครับพี่น้อง ผู้ใดตั้งจิตตั้งใจที่จะสร้าง พระใหญ่ก็ โทรหาแอดได้ครับศูนย์ หก ห้า หก แปด ห้า สี่ สาม หก ห้า ศูนย์ หก ห้า หก แปด ห้า สี่ สาม หก ห้า โทรหาแอดได้ครับพี่น้อง จังใดถ้าท่าน เอฟ ซี ท่านใดมีโชคมีชัยนำเพิ่น ก็สิสร้างบุญสร้างกุศลก็โทรหาแอดได้ครับ มาพี่น้องสินำพาทุกท่านครับไปพบพ้อ สิมีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มาพี่น้องสินำพาทุกท่านเข้าไปข้างในครับ
ถือข้อเลย โอ้ยมีแห้ง
โอ้มีแห้งว่าซั่นปู่ว่าครับตั้งแต่ถึงของตึกใจมีแห้งยาวๆว่าซั่นปู่
ครับผม
ครับเนาะ
มาเอามาให้ปูอีกในเด้อนี่
โอ
ครับอืม
ครับ
้
ปู่มักยาสูบอันยี่ห้อหยังน้อบัด
อืมอืม
จานเลียจำยี่ห้อไว้เด้อครับเด้อ
จำเออจำได้เด้อเอา
จำได้แต่เลขห้าแหละครับพี่น้อง
โอ้เอา
เอามาโลดนี่สองหาสอง
สองหาสอง
เอา
สองห้าสองปูเราไปสองห้าสองพี่น้อง
อ้าว ครับเลยมาไหวมาปูกันลืมเด้อสองหาสอง
ครับ
เออ
อืม
โอ้ดีใจครับ
ดีใจ
เห็นลูก
สองห้าสองพี่น้อง
เห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลนมากสิดีใจว่าปูลูกหลานก็ไปอย่างนี้ดิ
ลูกหลานก็บ่อยากหนี แต่ลูกหลานก็บ่อยากหนีอยากคุยอยากเว้ากับปู่เดะนี่
เฮ้ยคักคัก อืม
บ่
ส่วนเว้าอยู่นี่
มา
แม่น
จนฮอด
แม่นปันใด
ห้าทุ่มก็บ่หนี
พวกลูกหลานก็อยากมาคือเก่าแม่ปู
อืม
ห้าทุ่มก็บ่หนีบ่ปู่
คิดฮอดพุ่ม
เออ
โอ้แม่นอีหลีเด้อปู่
สะอ่อนพุ่มปูหลาย
อืม
อืม
ให้คุยกับปู่หาตุ่มก็บ่อยากหนีครับว่าซั่น
อืม
อืมฟังดีๆเด้อบัดนี้ครับ
โอ้มีแห้งมีแห้งถือใจไร
มานำกันทั้งหมดนี่สิได้
พอใจพอใจ ได้ได้ทอกันหมดทอกันเลย
โชคหมดทุกคนบ่ปู่
พ่อกันเบิดติปู
ได้ท่อกันเบิดเลย
อืมอืม
โอ้
ผู้บ่ได้บ่มีมาอยู่นี่
โอ้สาธุ
อือ
ธุสาธุ
ปูสาธุสาธุ
ทอกันทอกัน
เออบ่มีผู้พิเศษได้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวบอกปู
อืม อืม ผู้ให้เท่านั้น
โอ
อืมให้
้
ให้ซ้ำกัน
อืม เฝ้าไปเอาเด้อมันสิบ่ได้ดี
โอ้
จ้าปู
ลอตเตอรี่เขาเพิ่งมาขายสิได้อยู่ดอกเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ปู่รู้จักลอตเตอรี่บ่ล่ะ
อืม
อืมปู่บ่รู้จักลอตเตอรี่รู้จักแต่ใบอันวางไว้น่ะเนาะปู่เนาะ
อืมของหมู่นี้มันเป็นของโบราณ
โอ้ครับสาธุสาธุ
นี่นี่ปู่ให้นี่ของโบราณ
โอ้ของโบราณ
อันนั้นมันจักมันหยังหั่นของเขาดอกก็ปู่บ่รู้จักดอก
โอ้ โอ้ครับ
อืมของโบราณปู่รู้จัก
ครับ
อืม
ครับ
อืม เออ เออ
โอ้ปู่แซ่บ
เออ เออ โอ้ คักคัก เออ มีแห้ง อืม เอาหาสองไว้นำเด้อลูกเอ้ยหาสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
อืม
ห้าสอง
ครับเอฟ ซี
อืม
อืม
อืมหาสองไว้นำสองหาสองก็หาสองอืม
สองห้าสองอ
อืมื
ม
ใจดีแล้วบอกชัดๆแล้วบาดนี่
อืม
ค่ะสองห้าสอง
ปู่แซ่บเด้
ปูเสียบ
เด้อค่ะ
สูบยา อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี สองห้าสอง เอาขึ้นตัวหน้าว่าซั่นก็สิสามห้าสองเนาะครับเนาะ
เป็นทัศอ่อนก็หาบ
ครับ อืม หาบ
หาบหำหายหาเดี๋ยวนี้ครับ
ครับมาหาแม่นอีหลีน่ะหาปั๊มไม่หานี่สะออนคักครับ เอฟ ซี
เฮ้ย ครับ รีบแล้วบัด
อืม
เอาเอาไปไว้
ครับ
อิ่มแล้วว่าซั่นปู่บัดนี้โอ้โห
รีบแล้วไป อืม อืม นะ หาหามให้หา
หาบหำหายหาคือเขา
หาทำให้หาเน้นคือเก่า
หาสองสองหาหาสองสองหาก็ใส่รถก็สิเอาคักๆคือสองหาสอง
หาสองสองหาซะโลว่าซั่น โอ้สาธุ
โอ
สอง้หาสองบัดเดียว
ย
โอ
ก็คักเด้อบาดนี้ครับโอ้ตบปืนให้ความดีใจคักบาด้นี้ปู
้ เออ โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อปูเด้อ
ธุสาธุนิมนต์ครับ
สาธุ ปูอ่ะ
สาธุให้พวกลูกพวกหลานและ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนโศกๆมันๆน้ำปูเด้อปูเด
ส้าธุสาธุสาธุพี่น้อง
อ ก็สิได้ตัวมีบุญซอยปูเฮ็ดปูสร้างสาธุ
เออ เงินมันบ่อึดดอก แล้ว
อืม
สองหาส อง
สองหาสองย้ำอยู่หมู่เก่าเด้อครับ เอฟ ซีครับ
ไหนก็ยังย่ำอยู่หม่องเก่า
ครับ สาธุ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตัวเลขหลวงปู่เพิ่นให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซีงวดวันที่สิบหกมีนา
ลืมนะครับเด้อเอฟซีครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ที่จาก
เพิ่นย้ำก็คือสองห้าสองพี่น้องย้ำคักย้ำหนาครับ
มาขอบคุณหลายๆนะครับจำบ่ได้ครับเด้อ หาคำไหหานะครับเนาะ
หาบหำไหหา
อ่าก็สอง
ตัวเลขของเพิ่นก็คือหาบหำไหหาพี่น้อง
เอา
สามตับ
ครับอย่าลืมครับ
ตัวเลขของสองห้าสองพี่น้องฝากตอนพี่น้องเอฟ
สามศูนย์ครับสาม
ซี
ครับเป็นเงิน
งวดวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับเพื่อที่ผมมาคนที่สมพอสวยอยู่น้ำกัน
อย่าลืมฝากตัดนะ
โชคๆรวยๆลำๆรวยๆสู่ขู่สู่คนครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนา
นะครับเนาะ เป็นส่วนหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
แต่ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน
ผู้ใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ
อย่าลืมนะครับหามหำไหหาครับน้ำหนาน้ำก้นปูเลย
ครับมาเฮาจะได้สร้างวัดไปพร้อมๆกัน ความศักดิ์สิทธิ์มาสร้าง